ไม่เป็นไรนะลูกนะมีโอกาสสะสมเวลาเพิ่มกับโจทย์ในช่วงซุปเปอร์อาร์ตท้ากับทายครับ นี่ก็คือ โจทย์ปริศนาของเราครับ ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยจะเอากล่องนมนี้ไปทำอะไรครับหนูไปทำอะไรลูก
อันนี้หนูจะเอาไปใส่นม
เอาไปใส่นม คนเดียวลูก
จะเอาไปใส่ของจุกจิก
ใส่ของจุกจิกแล้วน้องปัดล่ะจ๊ะ
สี
ใส่สี นี่จัง
ปากกา
ใส่ปากกานะครับเข้าสู่โจทย์ของเรานะครับคิดว่าพี่แพตตี้จะใช้กล่องนี้ไปทำอะไรระหว่างกระปุกออมสินหรือว่าแจกันดอกไม้ครับ กระปุกออมสินหรือแจกันดอกไม้กองเชียร์ว่าอะไรครับ กองเชียร์บอกว่าแจกันออมสินนะฮะ ทั้งสี่คนปรึกษานี่จังปรึกษา ปรึกษาครับปรึกษาครับโอ้โห กองเชียร์มาร่วมสุมหัวด้วยครับกองเชียร์ร่วมสุมด้วย ร่วมสุมด้วยเดี๋ยวขอฟังหน่อย
ออม
คิดว่าเป็นอะไรลูก
ออม
เพราะอะไรไม่
ถ้าเป็นแจกันดอกไม้มันโดนน้ำจะเปียก
เขาบอกถ้าโดนน้ำเปียก เราไม่รู้นะ
กระปุกออมสิน
ตอบว่า
กระปุกออมสิน
กระปุกออมสินใช่หรือไม่ใช่ฟังคำเฉลยจากพี่แพตตี้ครับ
สวัสดีน้องๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แพตตี้เนี่ยขอรับอาสาเป็นคุณครูสอนศิลปะทั้งเดือนนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยพี่แพตตี้ก็มีนี่เลยกล่องนมแต่ว่าพี่แพตตี้ยังไม่เฉลยหรอกค่ะว่ากล่องนมนี้จะมาทำเป็นอะไรงั้นเดี๋ยวน้องๆมาดูวิธีการทำพร้อมๆกับพี่ไปเลยแล้วกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนี่เลยเราก็เอากระดาษแข็งเนี่ยออกมาแล้วเราก็มาวาดรูปนั่นเองงั้นเดี๋ยวพี่แพตตี้จะเริ่มวาดรูปนี่ จากนั้นนะคะเราก็เอาปากกามาลากนะคะให้มันเข้มขึ้นนั่นเองต่อไปนะคะน้องๆก็คงชอบแน่ๆเลยเพราะว่าเป็นขั้นตอนที่สนุกแน่ๆสำหรับน้องๆหลายๆคนนะคะนั่นก็คือการระบายสีนั่นเองนะคะก็ระบายสีด้วย สีไม้ระบายน้ำนั่นเอง ขั้นตอนต่อไปนะคะก็ง่ายนิดเดียวคือเราก็จะมาตัดนั่นเอง จากนั้นเนี่ยเราก็เอากล่องนมนะคะที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยเอามานะคะแล้วเราก็เอา ตัวนี้เนี่ยแปะลงไปอย่างนี้นี่เองแต่ที่สำคัญนะคะวิธีนี้ต่อไปเนี่ยเป็นวิธีการที่อาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะนั่นก็คือตึ้งเราจะมีการทำการเจาะรูตรงนี้นะคะที่สำคัญนะคะเราก็เอานี่เต้านมวัวนั่นเองนะคะสีเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็นำกระดิ่งมาแปะเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเราก็แปะนะคะเข้าไปตรงนี้ จากนั้นนะคะหน้าตาเป็นอย่างนี้และขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราก็เอากระดาษนะคะตัดเป็นชิ้นเล็กๆเป็นสีดำๆนะคะมาตกแต่งเป็นลายของวัวนั่นเอง สำหรับวัวตัวน้อยอันนี้นะคะนั่นก็คือ กระปุกออมสินนั่นเองค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่ดูวิธีการทำเนี่ยไม่ทันนะคะก็สามารถไปดูได้ที่ Facebook Super จิ๋วค่ะ
และขอเชิญร่วมประกวดวาดภาพระบายสีกับ Faber Castell ดูรายละเอียดได้ที่ด้านหน้านี้เลยครับ สนับสนุนทุกความคิดสร้างสรรค์กับดินสอสีไม้ Faber Castell
คำตอบคือกระปุกออมสินครับ ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยและตอนนี้ได้เวลารวมสะสมไปทั้งหมด20 วินาที เด็กๆของเราตอนนี้เวลาสะสมอยู่20 วินาทีนะครับมีโอกาสลุ้นรางวัลโบนัสก็คืออุปกรณ์การเรียนแล้วก็คอมพิวเตอร์รวมมูลค่า 30,000 บาทครับ20 วินาทีในเกมนี้ครับ เวลา 20 วินาทีครับลูกบาสลง 4 ลูกชนะเกมของเราเลยนะครับเต็มที่นะเต็มที่นะสู้ๆนะ เตรียมตัว ระวัง เชิญครับ ยังไม่ลงครับยังไม่ลงครับลงหนึ่งลูกแล้วครับต่อครับต่อครับ หนึ่งลูกแล้วครับ อีกทีครับต่อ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 อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันต่อครับคนนี้โอ้ยเบาไปต่อครับต่อครับต่อครับ ต่อครับต่อต่ออีกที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  อีกทีโอ้ยอีกทีอีกที โอ้
หนึ่งลูก
ไม่ทันนะครับ ลงไปได้หนึ่งลูกครับวันนี้พิชิตโบนัสไม่สำเร็จครับ
ร่วมสร้างสรรค์เยาวชนโดย น้ำนมถั่วเหลืองไวตามิลแชมป์ ตัวต่อเสริมทักษะเลโก้ Faber Castell nextclub.com
พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่นะสู้ไม่สู้ สำหรับสมาชิกแฟนเพจซุปเปอร์จิ๋วนะครับเป็นสมาชิกง่ายมากนะครับคลิกไลค์ที่แฟนเพจซุปเปอร์จิ๋วเท่านี้ก็เป็นสมาชิกของเราแล้วมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วแต่ว่าเวลาในแฟนเพจซุปเปอร์จิ๋วยังมีต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีจ้า